เหตุการณ์ปรับราคาน้ำมันล่าสุด คุณเคยเห็นราคาน้ำมันเปลี่ยนไปมาแบบไม่เป็นกันได้หรือเปล่า วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าไปสำรวจราคาน้ำมันวันนี้ที่ปั๊มน้ำมันต่างๆทั่วประเทศไทย มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างกันและกัน ราคาน้ำมันวันนี้ สอง พฤศจิกายน หกสิบแปด ปรับราคาเชื้อเพลิงทุกชนิด เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการปรับราคาน้ำมันเป็นจำนวนมากจากผู้ให้บริการน้ำมันรายใหญ่ของประเทศไทยทั้งหมด สี่ บริษัท คือบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัด มหาชน บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัด มหาชน บริษัทเชลล์แห่งประเทศไทยจำกัด เชลล์ และบริษัท พี ที จี เอเนจี จำกัด มหาชน หรือ PT การปรับราคานี้มีผลกระทบต่อราคาน้ำมันทุกชนิดทั้งเบนซิน แก๊สโซฮอล์ และดีเซลทำให้ผู้บริโภคต้องติดตามและเปรียบเทียบราคาก่อนเข้าเติมน้ำมันเพื่อวางแผนการใช้จ่ายที่คุ้มค่าและเหมาะสมกับการใช้งานของตัวเอง ปั๊มน้ำมันปตท.อเศร้า ดีเซล สามสิบจุดเก้าสี่ บาทลิตร แก๊สโซ อี แปดสิบห้า ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้า บาทลิตร แก๊สโซ อี ยี่สิบ ยี่สิบเก้าจุดหกสี่ บาทลิตร แก๊สโซ เก้าสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดจุดสี่แปด บาทลิตร แก๊สโซ เก้าสิบห้า สามสิบเอ็ดจุดแปดห้า บาทลิตร เบนซิน สี่สิบจุดหนึ่งสี่ บาทลิตร ซูเปอร์พาวเวอร์ดีเซล สี่สิบสามจุดสี่สี่ บาทลิตร ซูเปอร์พาวเวอร์แก๊สโซ เก้าสิบห้า สี่สิบจุดศูนย์สี่ บาทลิตร ปั๊มน้ำมันบางจาก ไฮพรีเมียมดีเซล เอส สี่สิบห้าจุดหกสี่ บาทลิตร ไฮดีเซล เอส สามสิบจุดเก้าสี่ บาทลิตร ไฮพรีเมียม เก้าสิบเจ็ด แก๊สโซ เก้าสิบห้า สี่สิบเก้าจุดห้าสี่ บาทลิตร แก๊สโซ อี แปดสิบห้า เอส อี วี โอ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้า บาทลิตร แก๊สโซ อี ยี่สิบ เอส อี วี โอ ยี่สิบเก้าจุดหกสี่ บาทลิตร แก๊สโซ เก้าสิบเอ็ด เอส อี วี โอ สามสิบเอ็ดจุดสี่แปด บาทลิตร แก๊สโซ เก้าสิบห้า เอส อี วี โอ สามสิบเอ็ดจุดแปดห้า บาทลิตร ปั๊มน้ำมันเชล เชลเศร้า เชลฟิวเซฟแก๊สโซ อี ยี่สิบ สามสิบจุดหนึ่งสี่ บาทลิตร เชลฟิวเซฟแก๊สโซ เก้าสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดจุดเก้าแปด บาทลิตร เชลฟิวเซฟแก๊สโซ เก้าสิบห้า สามสิบสองจุดสามห้า บาทลิตร เชลวีพาวเวอร์แก๊สโซ เก้าสิบห้า สี่สิบเก้าจุดแปดสี่ บาทลิตร เชลฟิวเซฟดีเซล สามสิบจุดเก้าสี่ บาทลิตร เชลวีพาวเวอร์ดีเซล สี่สิบเก้าจุดแปดสี่ บาทลิตร ปั๊มน้ำมัน PT ดีเซล สามสิบจุดเก้าสี่ บาทลิตร แก๊สโซ เก้าสิบห้า สามสิบเอ็ดจุดแปดห้า บาทลิตร แก๊สโซ เก้าสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดจุดสี่แปด บาทลิตร เบนซิน สี่สิบจุดหกสี่ บาทลิตร แก๊สโซ อี ยี่สิบ ยี่สิบเก้าจุดหกสี่ บาทลิตร แต่นี่เป็นเพียงเริ่มต้นเท่านั้น มีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจอยู่หลายอย่างต้องการรู้เพิ่มเติมหรือไม่ว่าจะเป็นการปรับราคาน้ำมันแบบนี้มีผลกระทบต่อการใช้จ่ายของคุณอย่างไรบ้าง มาถามกันในกลางคนเลย